ครับคลิปนี้ม้วนละพัน ม้วนละ 1,000 บาทนะครับผม สายลำโพงแบรนด์ SSF Speaker Cable ด้านในมี4เส้นแบบนี้ขนาด 2.5 หรือเขาเรียกว่าสาย 4 คอ 2.5 4คูณ 2.5 เด้อ ทำเบสได้ตัวนี้เป็นสายลำโพงแบรนด์ SSF ม้วนละ 1,000 บาทนะครับผมยาว 30 เมตร เป็นสายลำโพงแท้ สายใหม่ด้วยผลิตที่ประเทศไทยนะครับพี่น้องตัวนี้สายใหม่นะ ไม่มีหัว speakon ให้นะครับเป็นสายใหม่ตัดให้ 30 เมตรม้วนละ 1,000 บาทรับเองที่ตัวเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมืองนะครับถ้าให้จัดส่งทั่วประเทศ ค่าจัดส่ง100 บาทสายตัวนี้เป็นสายลำโพงทำเบสได้เลยนะครับขนาด 2.5 ด้านในมีสีเส้นแบบนี้ เราก็ไปจับคู่เอาฝั่งนี้อาจจะจับคู่เป็น แดงกับดำบวกลบอันนี้ก็แดงกับน้ำเงินเนาะก็เอาไป เข้า power channel A channel B คุ้มมากนะครับผม ม้วนละ 1,000 บาทยาว 30 เมตรรับเองถ้าให้จัดส่งทุกจังหวัดคิดแค่ร้อยเดียว 1,100 บาท ใครที่จะเอานะครับมาแล้วเด้อม้วนละพันม้วนละพันยาว 30 เมตร4คอ 2.5 ท่านใดที่สนใจก็ทักทายมาได้นะครับมีไม่เยอะนะครับนี่ นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่3ม้วนใครจะเอาโทรมาเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้เลย ยาว 30 เมตร4คูณ 2.5 สายลำโพงแท้รวมจัดส่งทั่วประเทศไม่มีบริการเก็บปลายทางราคา 1,100 บาทรับเองม้วนละพันนะครับ